บนเกาะแก้วพิสดารที่มีพื้นที่กว้างใหญ่และทะเลสวยงามอันน่าตื่นเต้น พระอภัยมณีพบเจอกันอีกแล้วนะครับนางผีเสื้อวันนี้ฉันอยากสอบถามเกี่ยวกับของแท้ครับคุณคิดว่าของแท้คืออะไร
นางผีเสื้อ สวยงามมากค่ะ พระอภัยมณีคะ ของแท้ในสายตาของฉัน คือความซื่อสัตย์และความตรงไปตรงมาค่ะ มันเป็นลักษณะพื้นฐานที่สำคัญที่สุดค่ะ
พระอภัยมณีแน่นอนครับความซื่อสัตย์และความตรงไปตรงมาเป็นหลักสำคัญในชีวิตเราเช่นกันครับแต่ของแท้ยังมีลักษณะอื่นๆอย่างไรบ้างนะครับ
นางผีเสื้อ ของแท้ยังต้องมีคุณค่าที่ไม่เปลี่ยนแปลงตามเวลาค่ะ มันคงที่และมีความสำคัญอยู่เสมอค่ะ
พระอภัยมณีคุณพูดถูกต้องมากเลยครับของแท้ต้องมีคุณค่าที่คงที่และไม่เปลี่ยนแปลงไปตามเวลาเช่นความรักและความเข้าใจกันในครอบครัวคุณคิดว่าของแท้มีประโยชน์อย่างไรบ้างครับ
นางผีเสื้อ ของแท้ช่วยให้เรามีความมั่นใจและสุขภาพจิตดีขึ้นค่ะ ความซื่อสัตย์และความเข้าใจกันในครอบครัวช่วยสร้างสัมพันธภาพที่ดีและมีความสุขในชีวิตค่ะ
พระอภัยมณีแน่นอนครับของแท้ช่วยสร้างสุขภาพจิตและความสุขในชีวิตของเราได้โดยตรงครับที่มาของของแท้จะหาได้จากที่ไหนนะครับ
นางผีเสื้อ ของแท้มาจากใจและความตั้งใจที่ดีของคนค่ะ มันไม่สามารถซื้อหรือขายได้ เพราะมันมีค่าและคุณภาพที่ไม่สามารถวัดได้ด้วยเงินค่ะ
พระอภัยมณีเป็นคำแนะนำที่ดีมากเลยครับของแท้มาจากใจและความตั้งใจที่ดีของเราเองครับการสังเกตและวิธีการคัดเลือกการดูว่าสิ่งใดเป็นของแท้จากวิธีใดได้บ้างนะครับ
นางผีเสื้อ เราสามารถสังเกตการกระทำและพฤติกรรมของผู้คนค่ะ ของแท้มักจะมีลักษณะเด่นเป็นมิตรและแสดงให้เห็นถึงความซื่อสัตย์และความเข้าใจค่ะ
พระอภัยมณีคำตอบดีเยี่ยมมากเลยครับการสังเกตพฤติกรรมและการกระทำของผู้คนเป็นวิธีที่ดีในการคัดเลือกของแท้ครับขอบคุณมากนะครับนางผีเสื้อที่มาคุยดีๆกับฉันวันนี้ครับอย่างที่เราคุยเกี่ยวกับของแท้ครับถ้ามีโอกาสเจอกันอีกฉันยินดีที่จะพูดคุยกับนางอีกครั้งอืมอืมแสนสับสนว่าควรจะพูดอะไรดี
นางผีเสื้อ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
พระอภัยมณีอ่ะไม่ไม่เป็นไรครับฉันแค่
นางผีเสื้อ เจอปัญหาอะไรหรือเปล่านะ
พระอภัยมณีไม่ใช่ปัญหาอะไรแค่ว่าฉันคิดว่า นางผีเสื้อคงจะเก่งมากๆที่มีความมั่นใจในตัวเองอย่างนี้
นางผีเสื้อ หรือว่าคุณคิดว่าฉันกลัวที่จะเป็นคู่แข่งกับคุณ
พระอภัยมณีอ่ะไม่ไม่ใช่นะฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นแค่ว่าฉันอยากเป็นเหมือนนางผีเสื้อมั่นใจในตัวเองและทำงานได้ดีเหมือนนางผีเสื้อ
นางผีเสื้อ นี่เอาใจช่วยนะ ทุกคนมีข้อดีและความสามารถของตนเอง ไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร และคุณก็มีสิ่งที่นางผีเสื้อคิดว่าน่าคู่ควรอยู่แล้ว
พระอภัยมณีขอบคุณที่ปลอบใจนะ นางผีเสื้อแต่ อยากให้ฉันเป็นเหมือนนางผีเสื้อมากขึ้น
นางผีเสื้อ เชื่อฉัน คุณมีความสามารถของตัวเองอยู่แล้ว และฉันก็มั่นใจว่าคุณจะเป็นที่พอใจกับตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ
พระอภัยมณีขอบคุณมากนะครับ นางผีเสื้อคุณเป็นคนใจดีมากเลย สร้างสรรค์โดย ChatGPT OpenAI Credit Peacemaker ดอท คอม โดยใช้เสียงสังเคราะห์ ดังนี้ พระอภัยมณีโดย เอ ไอ นิวัฒน์นางผีเสื้อสมุทรโดย เอ ไอ Pens เครดิตเรียบเรียงและมิกเสียง โดยแอปพลิเคชัน InShot ขอบคุณครับ